ใครที่มีเหรียญทองแดงขนาดโสฬส สภาพสวยๆเหรียญนี้ถือว่าสวยมากๆ FC ฮะถ้าสวยๆแบบนี้ ช่องประปารับซื้อสูงถึงเหรียญละ 1,000 บาทกันเลยทีเดียว สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ นี่คือ เหรียญ ทองแดง ขนาดโสฬสเป็นเหรียญ ใช้จ่ายหมุนเวียนใน ยุคสมัยของพ่อหลวงรัชกาลที่ 5 FC ฮะวันนี้ปอปามาครบชุดเลยแล้วก็จะมาประกาศรับซื้อด้วยที่จริงเหรียญทองแดงชุดนี้ FC ฮะเดี๋ยวปอปาดูนิดนึงนะฮะปอปาดูนิดนึง นี่คือเหรียญทองแดงครบชุดเลย FC ฮะ <coughs> ทองแดงขนาดโสฬสนะฮะเหรียญชุดนี้จะผลิตออกมา 6 ครั้งผลิตออกมา 6 ครั้งถือว่า ปอปาเอามาให้ดูแล้วก็ประกาศรับซื้อเลยนะก็มีกันหลายสภาพเนาะมีกันหลายสภาพคลิปนี้ล่าสุดเลยฮะเพราะว่าปอปาได้มารู้สึกที่ได้มาแทบจะไม่ผ่านการใช้งานเลย FC ฮะนะที่จริงก็มีสวยๆอยู่ 2-3 เหรียญแต่ที่ปอปา โหเหรียญนี้รับมาแพงเลย FC ฮะเหรียญนี้รับมาเนี่ยเอาใครที่มีฮะ แทบเอาง่ายๆเลยว่าเป็นเหรียญที่โอ้โห FC ฮะสภาพแทบจะว่าไม่ผ่านการใช้งานเลย FC ฮะเหรียญนี้นะฮะผิวก็ยังเป็นผิวเดิมกันอยู่เลยเห็นไหมนี่คือเหรียญแทบจะเป็นผิวเดิมนะฮะ FC ลองสังเกตดูฮะเหรียญนี้ถือว่า เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานกันมาเลยนะ เจ้าของเดิมเขาเก็บดีมากฮะเหรียญนี้ปอปาได้มารู้สึกว่าเขาเสนอมาแล้วก็ปอปาว่าถ้าไม่ผ่านการใช้งานนะหรือว่ามีตำหนิน้อยมากๆเนี่ยปอปาให้เหรียญละ1,000 บาทกันเลยทีเดียวสำหรับเหรียญทองแดงขนาดโสฬส FC ฮะเหรียญทองแดงโสฬสลองสังเกตดูนะฮะนะใครที่มีแบบนี้อ่ะ FC ดูนะฮะดูให้ดีนะอย่างนี้ พอจะเห็นความคมชัดไหมฮะเนี่ย FC ไม่แทบจะว่าปอปาบอกว่าปอปาก็ไม่แบบยังไงเกิดไม่ทันแทบจะไม่เคยเห็นฮะนะแต่ถ้าเรามาดูจริงๆแล้วเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะแบบนี้ดีกว่าถ้าจะดูกันจริงๆแล้วเหรียญนี้ฮะ เนี่ย ถือว่าทุกอย่างคมชัดหมดเลยนะฮะคมชัดกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นขอบเหรียญนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขอบเหรียญนะหรือว่ากลางเหรียญ FC ฮะนะทั้งตาจปลเอยทั้งตัวหนังสือเอยฮะลายลักษณ์อักษรนี่แล้วก็สำคัญก็ดูที่พื้นผิวเหรียญนะ FC ฮะพื้นผิวเหรียญนี่ค่อนข้างจะแบบ โหเหรียญนี้นะฮะแทบจะไม่ผ่านการใช้งานมาเลย ยากมาก FC ฮะนะยากมาก สำหรับจะเจอเหรียญสวยๆแบบนี้เนี่ยปะปาเพิ่งจะได้มาไม่นานฮะนะแล้วอย่างปะปาเห็นว่าเหรียญทองแดงขนาดไม่ว่าจะเป็นโสฬสเป็นซีกเสี้ยวอัดอะไรก็ FC ฮะ จะหาสวยๆแบบเหรียญนี้ปะปาบอกเลยนะฮะมีอยู่ไหมมีแต่ว่าหายากจะน่าจะมีไม่อยู่มีอยู่ไม่กี่คนฮะเพราะปะปาเห็น FC ที่ส่งมาขายหรือส่งมาตรวจสอบนั้นก็จะเป็นเหรียญค่อนข้างจะเห็นฮะนะเก่าผ่านใช้บางเหรียญถึงกับผุก็มีนะผุกร่อนไปตามกาลเวลาเลยนะที่จริงถามว่าตามกาลเวลาไหมก็น่าจะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วขาดการเก็บรักษาฮะนะถ้าเราจะบอกว่า ถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยเขาจะผุกร่อนไปตามกาลเวลาก็คงจะไม่ใช่ฮะเราดูเหรียญนี้เป็นตัวอย่างนะเหรียญนี้เป็นตัวอย่างได้เลยนี่คือเหรียญทองแดงขนาดโสฬสใครมีแบบนี้ฮะนะไม่ว่าจะเป็นจศ1236หรือว่าจะเป็นจศ1244นะหรือว่าจะเป็นในรูปแบบของตาพระบรมรูป FC ฮะก็เหรียญรุ่นนี้นั้นผลิตออกมามีอยู่2แบบนะฮะผลิตออกมาครั้งแรกเนี่ยจะเป็นปีจศ1236นะแล้วก็มาเป็นจศประปาขยับให้ดูนะฮะเรียงตามลำดับเลยเนาะแล้วก็จะเป็นอันนี้จศ1236เช่นเดียวกันมีอีกเหรียญนึงก็เป็นตัว ลองมาเป็นปีจศ1244ภาพไม่ค่อยคมชัดใช่ไหม FC นะพอมีจศ1236แล้วก็มามีจศ1244เหรียญนี้ก็สวย FC ฮะแต่ ยังไม่เท่าเหรียญนี้ฮะยังแชมป์ไม่เท่าเหรียญนี้นะเนี่ยเป็นจศ1244 FC ฮะเนี่ยอ่ะสังเกตดูนะฮะแต่ว่า ถ้าสวยๆนะฮะถ้าสวยๆแบบเหรียญเนี่ยก็จะได้ราคาหลักพันกันเลยปอปามาปรับราคารับซื้อให้นะฮะ นะสวยๆไม่ผ่านการใช้งานแบบเหรียญนี้นะฮะผิวเขายังเนียนยังละเอียด FC เห็นไหมฮะนะเขาไม่ผ่านการล้างการเช็ดการถูมาเลยเห็นไหมฮะสภาพนี้ FC ฮะเป็นผิวเดิมๆจริงๆนะเนี่ยสีดำๆแบบเนี้ยดำแบบธรรมชาตินะฮะบางคนบางท่านอาจจะไปย้อมสีมาฮะให้เกิดสีดำที่จริงดูยังไงก็ดูออกอ่ะ FC เนาะฉะนั้นก็ มิงกี้ปอปาถึงไหนละเอาใครที่มีนะฮะนี่ครบชุดเลยนะฮะครบชุดเดี๋ยวปอปา วางให้ดูก่อนเนาะนี่คือเหรียญทองแดงขนาดโสฬสครบชุดฮะ ผลิตออกมาครั้งแรก FC ฮะเป็นในรูปแบบของตาจปลช่อชัยพฤกษ์นะจศ1236พอมาผลิตครั้งที่2ก็เป็นรูปแบบจศเช่นเดียวกันนะจุลศักราชที่1244เหรียญชุดนี้ไม่มีน่าจะไม่มีจศ1238ปะปาเคยทำคลิปโดยแจ้งไปแล้วเนาะไม่มีจศก็มีจศ1236แล้วก็1244หลังจากนั้น FC ฮะตาพระบรมรูปผลิตครั้งต่อมานะฮะก็ ก็เป็นในรูปแบบของด้านหน้าเป็นตาพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 แต่ด้านหลังเป็นพระสยามเทวาธิราชเหรียญนี้ FC ฮะนะเป็นจศ1249เนี่ยดึงภาพไกลๆก่อน FC จะได้เห็นเนาะ1249เนี่ยยังเป็นจศอยู่นะฮะยังเป็นจศอีกปีหนึ่งจศ1249เนี่ยเป็นจศสุดท้ายนะฮะไม่ว่าจะเป็นรู้สึกจะมีเหรียญนะเหรียญอัดก็มี ถ้าปาจำไม่ผิดคือจะเป็นเหรียญอัดกับเหรียญเสี้ยวก็น่าจะมีอยู่ FC ฮะจศ1249นะเป็นรูปแบบของพระสยามเทวาธิราชแต่ว่าปีจศ1249นั้นก่อนจะเปลี่ยนเป็นรศใช่ไหมฮะก็ยังเป็นจศสุดท้ายอ่ะจศ1249นะเนี่ย RFC หลังจากนั้นก็จะเป็น จะมาผลิตในปีเปลี่ยนละ FC ฮะจะเป็นรศแล้วฮะเป็นรัตนโกสินทร์แล้วฮะไม่ค่อยคมใช่ไหมนี่เป็นรัตนโกสินทร์ละรศ109นะเนี่ยหลังจากนั้นก็จะเป็นรู้สึกรศ118ใช่ไหมหากปาจำไม่ผิดใช่ฮะจศ118นะโอเคเนาะหลังจากนั้นก็จะเป็นรู้สึกจะเป็นปีสุดท้ายเนี่ยของเหรียญขนาดโสฬส FC ฮะทองแดงโสฬสนั้นก็จะเป็นรศ114ในรูปแบบของพระสยามเทวาธิราชโอเคเนาะทุกเหรียญ FC ฮะครบชุดเลยนะฮะตรงเนี้ยปอป้าบอกก่อนเลยนะฮะ โอกาสที่จะ เก็บกันครบชุด มีไหมมี FC ฮะนะเพราะว่าเหรียญนี้นั้นผลิตออกมาเพียง6ครั้งแต่ว่าถ้าถามว่าหายากไหมยาก นะหายากเลยแหละครบชุดแบบนี้วันนี้ปาปานำให้ครบชุดเลยแล้วก็ประกาศรับซื้อโอเค FC ฮะทุกเหรียญนะฮะทุกเหรียญ หากเป็นเหรียญสภาพปาปาขอใช้คำว่าหากเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ FC ฮะนะทุกเหรียญเลยนะปาปาหยิบตัวนี้มาเหรียญนี้เป็นตัวอย่างนะทุกเหรียญ ถ้าเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้นะฮะทั้งด้านหน้าด้านหลังดูเอาเลย FC ฮะถือว่าปาปาพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าถ้าหากเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ปอปารับซื้อฮะรับซื้อเหรียญละ 1,000 บาทกันเลยไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของตาจปลหรือว่าจะเป็นในรูปแบบของพระสยามเทวาธิราชจศ1249รศ109รศ118รศ114ก็ตามฮะหากไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้นะ ปอปารับซื้อเหรียญละ 1,000 บาทปอปาจะรอชื่อว่าเหรียญรุ่นนี้ที่ไม่มียอดจำนวนการผลิต ไม่มีข้อมูลจำนวนการผลิตเนี่ยเหรียญรุ่นนี้ในราคา 1,000 บาทเราจะพบเจอกันอีกไหมนะเหรียญนี้ถือว่า FC ฮะปอปา นะปอปาตรวจสอบแล้วไม่ผ่านการใช้งานนะเหรียญนี้ปอปาจ่ายไปถึงเหรียญละ 1,000 บาทกันเลยทีเดียวลองสังเกตดูนะฮะ FC นะทางด้านหน้าด้านหลังเนี่ยรายละเอียดเขาค่อนข้างจะ <coughs> ครบเลยนะฮะครบเลยและดูนะฮะ ภายในขอบของเหรียญเนี่ยเราจะเห็นว่ายังเหลืออยู่ครบแม้กระทั่งขอบด้านนอกฮะปกติขอบเนี่ยจะกระทบพื้นก่อนอยู่แล้วใช่ไหมฮะก็ถือว่าเหลือครบกันเลยนะใครมีสวยๆแบบนี้ปอปารับซื้อให้ราคาสูงถึง 1,000 บาทซื้อจริงๆ FC ฮะนะไม่ว่าจะเป็น จะเป็นในรูปแบบของ ตาจปรช่อชัยพฤกษ์แบบนี้นะฮะตาจปรช่อชัยพฤกษ์แบบนี้หรือว่าเป็น พระสยามเทวาธิราชพระบรมรูปนะถ้าไม่ผ่านการใช้งานสวยจัดๆแบบนี้นะฮะปาปาให้เหรียญละ 1,000 บาทกันเลยทีเดียว โอเคเนาะหลังจากที่ปาปานั้นทำรายการเคยรับซื้อกันไว้สูงสุดเมื่อก่อน FC ฮะก็ไม่เกินเหรียญละ200 300นะฮะนะสวยขึ้นมาแต่อย่าง ถ้าสมัยก่อนจริงๆก็เคยให้ราคากันประมาณอยู่ที่ประมาณ 300-400 บาทนึกออกไหมฮะสวยปาปาเคยประกาศรับซื้อเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานมาก่อนไงที่ทำรายการไว้หากไม่ลืมนะฮะปาปาให้ราคาสูงสุดกันไว้แค่400 บาทแต่ FC ฮะจากวันเป็นเดือนเดือนเป็นปีมาเนี่ยรู้สึกว่าปาปาจะได้มาเหรียญเดียวนั่นก็คือหมายความว่าเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆแบบเนี้ย หาพบเจอได้ยากถ้าผ่านการใช้งานกันแล้วยังหาพบเจอกันได้เหรียญโบราณ FC ฮะที่หายากที่สุดนะฮะก็ต้องเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเท่านั้นสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว FC ฮะก็นะ ซื้อขายกันอย่างเหรียญเนี้ยนะก็เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะสภาพแย่กว่าใครเพื่อนเลยก็นะเหรียญผุเหรียญก่อนแบบนี้นะถามว่ารับไหม FC ฮะถ้าไม่เหนือบาปก็แรงยังพอเห็นปีรศอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยบอกตรงๆเลยนะปาปาก็รับซื้อมาในราคา20 บาท30 บาทนะฉะนั้นให้หลายคนเข้าใจนะฮะนะว่า ราคาของเหรียญขึ้นอยู่กับสภาพผิวของเหรียญดูนะฮะนะเหรียญนี้ไม่ผ่านการใช้งานปาปารับซื้อมา 1,000 บาทเหรียญนี้ผ่านการใช้งานระดับนี้ก็ซื้อกันราคา 20-30 บาทถ้าแย่กว่านี้เราอาจจะไม่รับนะฮะอันนี้ก็เหรียญเนี้ย ยังให้แอดมินรับไว้เพราะว่ายังพอเห็นปีรศอยู่ปีจศอะไรกันอยู่นะก็ที่จริงก็ ถือว่าเก่ามากแล้วเอาสภาพเนี่ยไม่เกิน 20-30 บาทนะฮะ FC นะถ้าสภาพอันนี้ดีขึ้นมาหน่อยนะบอกสภาพกันเลยอย่างนี้ก็น่าจะได้ประมาณ 50-70 หรือว่า100อะไรประมาณนั้นนะก็ประมาณนี้ FC ฮะถ้าสภาพนี้ก็ดูดีขึ้นอีกเห็นไหมฮะเขายังคมชัดกันอยู่ขึ้นมาเลยก็อาจจะเป็น200 200 300อะไรประมาณนี้ก็ดูตามสภาพใน FC นะวันนี้ให้ดูทุกสภาพกันซะถ้าอย่างนี้เนี่ยก็ได้ประมาณ300เนี่ย FC ฮะ200อ่ะ150 200อย่างนี้ก็300อ่ะถ้าสวยมาระดับนี้อีกฮะอย่างนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ400นะ400เพราะเหรียญนี้ก็ถือว่าสวยกันเลยนะน่าจะเป็นเหรียญเก่าเก็บเหรียญนี้ปาดูก่อนนะฮะ เหรียญอย่างนี้อาจจะได้ถึงราคา500 บาทกันเลยทีเดียวนะเหรียญเนี้ยนะเขาจะมีตำหนิเล็กน้อยคือง่ายว่า ตำหนิของเขานี่ไม่ชัดเจนนะฮะก็เป็นเหรียญสภาพเดิมนะฮะแต่ว่าความคมชัด สภาพแชมป์จริงๆเนี่ย เขาเหรียญเนี้ยเขาจะไม่สู้เหรียญนี้นะฮะเหรียญเนี้ยปาฟันธงให้ตัวเองให้กับ FC ได้ดูว่าเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเพราะ FC ดูที่สภาพพื้นผิวเหรียญด้วยนะฮะนะรายละเอียดของเหรียญสภาพพื้นผิวเหรียญเนี่ยเขาโอเคมากเลย FC เนี่ยนะเอาดู2เหรียญเนี่ยนะเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญเก่าเก็บแล้วนะฮะเหรียญเก่าเก็บแล้วก็ผ่านการใช้งานแล้วก็มีตำหนิเล็กน้อยด้วยฉะนั้นเหรียญแบบเนี้ยนะระดับเนี้ยก็จะซื้อได้กันประมาณ 400-500 แต่ต้องเป็นผิวเดิมนะฮะถ้าดำปึ๊ดมาเลยเนี่ยปอปาถือว่าย้อมมานะฮะอย่างนั้นไม่ได้นะปอปาก็จะมาดูรายละเอียดแบบนี้อีกปอปามีตัวอย่างนะปอปามีตัวอย่างนะเนี่ยเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเนี่ยเหรียญทองแดงเนี่ยเขาจะไม่เป็นทองแดงแบบสีเดียวไปเลยนะฮะ ทองแดงเดิมๆเนี่ย FC เขาก็จะมีการติดให้เห็นไหมฮะเนี่ยนะติดแต่ไม่ใช่สนิมนะ อันนี้เป็นปฏิกิริยาของ เนื้อโลหะนะฮะนะเขาจะมีเห็นไหมฮะเนี่ยนะไม่จำเป็นต้องสีเดียวกันทั้งหมดแต่ถ้ามีก็ไม่เป็นไรขอให้เป็นเหรียญที่สภาพเดิมๆจริงๆนะไม่ผ่านการใช้งานจริงๆนะฉะนั้นบางคนปอปาเคยเห็นนะ FC ส่งมานั้นจะเป็นเหรียญที่ว่า นะสภาพผิวเหรียญเนี่ยขอบอะไรเขาก็เสียกลางเหรียญก็ไม่ได้เนียนแบบนี้นะแต่รู้สึกว่าเขาจะย้อมมาฮะเป็นสีดำปึ๊ดเลยนะให้ออกของคล้ายๆว่าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานแต่ที่จริงไม่ใช่นะฮะปอปาไม่ได้ตรวจสอบสภาพผิวให้เงาอย่างเดียวนะไม่ให้ดำเงาอย่างเดียวนะฮะ อันนี้เป็นสภาพผิวของแท้นะ FC นะฮะเหรียญเนี่ยเป็นพันเลยนะฮะนะดูเขาจะการมาอย่างเงี้ยการอย่างเงี้ย FC ฮะไม่ใช่ของเสียนะฮะนะอันนี้ไม่ใช่ย้อมมานะฮะถ้าย้อมถ้าดำเขาก็จะดำเต็มไปหมดเลยแล้วรายละเอียดของเนื้อโลหะเนี่ยนะจะมาย้อมครึ่งเดียวเลยเนี่ยยังไงเขาก็ไม่เหมือนของจริงไม่เหมือนของแท้นะโอเคเนาะ ราคาหลักพันใน FC ฮะปอปาประกาศรับซื้อเป็นครั้งแรกเพราะว่าปอปาก็เห็นว่า สวยจริงๆไม่ผ่านการใช้งานจริงๆอ่ะปอปารับซื้อเหรียญละ 1,000 บาทไม่ว่าจะเป็นตาจปรช่อชัยพฤกษ์แบบนี้หรือจะเป็นตา พระบรมรูปพระสยามเทวาแบบนี้ FC ฮะนะปอปาเปิดรับซื้อถึงเหรียญละ 1,000 บาทกันเลยทีเดียวสำหรับเหรียญทองแดง ขนาดโสฬสสมัยรัชกาลที่ 5 โอเคเนาะใครมีแบบนี้ FC ฮะนะอ่ะ <coughs> ปอปารับซื้อยังไงก็ช่องทางการติดต่อฮะ ซื้อทุกสภาพฮะนะซื้อทุกสภาพขอให้เป็นเหรียญสภาพแย่ที่สุดก็นะผ่านการใช้งานระดับนี้ปอปายังรับซื้อช่วยได้อยู่แย่กว่านี้ก็ไม่มีละมั้งหรือว่ามีเนาะสนิมเกาะเกิดกังอยู่เนี่ยนะสนิมเกาะเกิดกังอยู่เนี่ยมี FC ฮะอ่ะแล้วก็แจ้งท้ายคลิปนิดนึงเดี๋ยวสภาพไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยนะปอปาก็ ให้1,000แต่หาก FC ฮะเราก็ต้องดูก่อนฮะถ้าเป็นเหรียญ อาจจะคมชัดนะฮะอาจจะคมชัดแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญออกอาการเหลืองแบบนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยปอปาก็อาจจะไม่ได้ให้ราคา 1,000 นะฮะนะเพราะว่า เหรียญที่ออกสีเหลืองแบบนี้นี่สวยไม่สวย FC ฮะนะสวยอยู่ใช้ได้เลยแหละคมชัดถือว่าเป็นเหรียญที่เหรียญนี้ก็แทบจะแบบเป็นเหรียญเก่าเก็บแล้วไม่ผ่านการใช้งาน FC ฮะนะเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีสนิมดำจับกระจำแต่แบบนี้ปอปาไม่ให้1,000นะฮะนะปอปาขอมาตรวจสอบฮะนะต้องยอมรับราคาจากแอดมินเรียบร้อยแล้วก่อนถามว่าลวดลายครบไหมครบ FC ฮะเหรียญนี้ครบเลยสภาพผิวเนียนเลยเห็นไหมฮะนะเขาจะมี อาจจะมี FC ฮะเนี่ยนะ แต่อย่างเงี้ยปอปาต้องดูรายละเอียดรอบเหรียญก่อนว่าขอบเขาครบไหมนะลายจุดอย่างเงี้ยยังครบไหมประมาณนั้นตรงนี้มีร่องรอยขนแมวไหมอะไรไหมนะถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานจริงๆแต่ว่ามีอย่างนี้ขึ้นมาบ้างเนี่ย นะปอปาตรวจรายละเอียดรอบเหรียญแล้วว่าเป็นเหรียญที่ไม่ได้ผ่านการใช้งานมาใช่ปอปาก็อาจจะให้ราคาสูงนะแต่อาจจะไม่ถึง1,000 บาทนะเพราะเขาจะมาติดตำหนิตรงนี้นึกออกไหมฮะนะติดตำหนิตรงนี้โอเคเนาะก็ปอปาจะพยายามทำสภาพผิวของเหรียญกับราคานี้ให้ไปทิศทางเดียวกันเนาะก็ชี้แจงให้หมดเลยดีกว่านะเดี๋ยวจะไปบอกว่าสภาพไม่ผ่านการใช้งานแล้วยังไงก็รับซื้อ1,000 1,000 1,000เนี่ยนะเกิด FC ส่งเหรียญทองแดงมาแบบมีจุดใช่ไหมฮะนะดูแล้วเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานจริงๆแต่ว่ามีอย่างนี้แล้วปอปาจะมาตำหนิทีหลังใช่ไหมจะลดราคาลงเดี๋ยวจะหาว่าปอปาอย่างนั้นอย่างนี้ก็เอาง่ายแจ้งกันตรงนี้เลยสภาพอย่างนี้แต่ว่าถ้ามีจุดอย่างนี้บ้างราคาก็จะไม่ถึง 1,000 อาจจะลดหลั่นกันไปกี่ร้อยก็ว่ากันไปโอเคเนาะคลิปนี้ปอปามาทำรายการชนิดว่าใครดูคลิปนี้แล้วมีเหรียญ ทองแดงขนาดโสฬสถืออยู่ฮะถือว่าเป็นโอกาสดีของท่านเพราะว่าจากที่ผ่านมาฮะปอปาตั้งราคารับซื้อสูงสุดไว้เนี่ยไม่เกินเหรียญละ200 300 400 บาทด้วยซ้ำนะไม่ว่าจะเป็น เหรียญทองแดงไม่ว่าจะเป็นเหรียญขนาดโสฬสเหรียญอัดเหรียญเสี้ยวเหรียญซีกนะโอเคฮะอันนี้คอยติดตามคลิปช่องของปอปานะฮะเดี๋ยวจะมีเหรียญอัดตามมาอีกเหรียญที่ผ่านการใช้งานหรือว่าไม่ผ่านปอปาคำนวณแล้วฮะช่องปอปาเปิดรับซื้อมากว่าขวบปีปอปายังไม่เคยได้เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานมาแบบนี้ปอปาสันนิษฐานและบอกเองเลยว่าแน่นอนฮะเหรียญสวยๆ หายาก เหรียญผ่านการใช้งานยังหาง่ายยังหาได้กันอยู่ไม่ว่าจะเป็นเหรียญซีกเหรียญเสี้ยวเหรียญอัดเหรียญโสฬสปอปาจะปรับราคารับซื้อทั้งหมดสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วก็รับซื้อกันตามสภาพเหมือนเดิมโอเคเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะติดตามช่องของปอปาไว้นะใครเข้ามาใหม่ติดตามไว้นะฮะปอปารับซื้อจริงนะเหรียญที่ใช่ปอปาให้ราคารับซื้อจริงคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ฮะอย่าลืมส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาฮะไลน์ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอเป็นที่เรียบร้อยแล้วคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ